เสร็จแล้วค่ะเรารับประทานได้เลยนะคะเราพบกันค่ะซาลาเปาไส้หมูอาจารย์แม่นะคะวันนี้นะคะพรุ่งนี้พบกับไส้ถั่วค่ะสวัสดีค่ะ นะคะอุปกรณ์นะคะอาจารย์แม่ตอนนี้จะทำแป้งโดไว้ก่อนนะคะซาลาเปาไส้หมูค่ะตอนนี้อาจารย์แม่ใส่ยีสต์แล้วนะคะใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะคะแล้วก็มีน้ำ200 กรัมนะคะ อันนี้ก็คือยีสต์นะคะยีสต์อย่างดีนะคะ แล้วก็ แป้งโด375 กรัมค่ะ น้ำตาล1ถ้วย กับ1ช้อนกาแฟนะคะเดี๋ยวพบกันค่ะ แป้งโดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวอาจารย์แม่จะไป หมัก ผึ่งเอาไว้ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะคะเดี๋ยวค่อยมา ผสมแป้งอีกเซตหนึ่งค่ะเดี๋ยวพบกันค่ะ นะคะโอเคเกลือค่ะอันนี้เซตที่2นะคะเกลือ1ช้อนชานะคะ แล้วก็
จะออกแล้วเหรอ หายง่วงแล้ว ได้กินหนมยัง กินหนมยัง ฮะ แตงไทย เอามา จะออกแล้ว
แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะเดี๋ยวเราเอาใหม่
เร็ว เร็ว
ไม่เตรียมไว้ก่อน
นี่แป้งนะคะใส่เกลือนะคะตอนนี้สูตรที่ส่วนที่2นะคะเกลือ1ช้อนชานะคะน้ำตาลเศษ1/3ถ้วยนะคะ2ครั้งเศษ1/3 2ถ้วยนะคะ
หมักไม่หมักโอเค
อ่ะใส่มา
เดี๋ยวเอาอีกอัน ช้อนเขาจะอ่ะพอละ
น้ำตาลนะคะอันนี้ส่วนที่2นะคะ2ถ้วยค่ะอีกถ้วยหนึ่ง
โอเค
นะคะ น้ำมันถั่วเหลืองนะคะ
เท่าไหร่
น้ำมันถั่วเหลือง4ช้อนโต๊ะ
โอ้
น้ำมันถั่วเหลือง4ช้อนโต๊ะ นะคะ น้ำมันถั่วเหลือง4ช้อนโต๊ะนะคะ1 อาจารย์แม่ใช้น้ำมันรำข้าวอย่างดีนะคะ3
ใคร
4นะคะ แล้วก็น้ำสะอาด40 กรัมค่ะ น้ำสะอาด
น้ำสะอาด
วางกับเพื่อนไปเลย น้ำสะอาด40 กรัม
อันนี้50 กรัม
น้ำสะอาด40 กรัม จะ แล้วก็ค่อยใส่นวดลงไปนะคะ
นะ
นั่นแหละได้
ใส่นะ
ใส่ลงไปเลย น้ำสะอาดนะคะแล้วก็นวดค่ะ ค่อยๆนวดอ่ะ
เดี๋ยวล้างมือก่อน
ค่อยๆนวด
แป้งนิดนึงก่อน
แป้งส่วนที่สองนะคะแป้งโดของอาจารย์แม่นะคะตอนนี้ขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้แป้งโดของอาจารย์แม่และอาจารย์แม่จะให้ดูนะคะ นี่นะคะแป้งโดของอาจารย์แม่นะคะ ขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวอาจารย์แม่ก็ เนี่ยอันนี้ขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจารย์แม่จะไล่ฟองอากาศแล้วก็จะนวดกับแป้งส่วนที่สองอันนี้นะคะ แป้งส่วนที่สองจะมีน้ำมันค่ะเดี๋ยวพบกันค่ะ ตอนนี้อาจารย์แม่ใส่แป้งโดลงไปแล้วนะคะ แป้งโด เซตที่หนึ่งนะคะผสมกับ แป้งเซตที่สองผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะนวด จนกว่าจะไม่ติดมือนะคะ
กำลังมันไม่มีน้ำหนัก
นะคะนวดไปเรื่อยๆนวด นวดเลยนั่นแหละใช่ถูกต้องแล้ว นวดกับแผ่นรองนะคะ นวดขึงไป
นวดกับไอ้นั่นไม่ถนัดนะ
ใช่มันต้องนวดกับพื้น เอาลืมเอาที่ตักมึงอ๋อที่ตักมี ถ้าติดวิธีเดี๋ยวจะสอนให้ อันนี้ใช้ได้ เนี่ยถ้าติดจะใช้นี้นั่นเอา นวดไปเรื่อยๆนวดไป นวดไป นวด จนกว่าจะไม่ติด
จนกว่าจะไม่ติดมือ
ใช่ นวดไป จริงๆมันต้องนวดสองมือแต่ไม่เป็นไรนวดมือเดียวก่อน ถ้าติดมือก็ใช้นี่แซะ แซะ แซะ เนี่ย เดี๋ยวก็จะได้ละเนี่ยใกล้จะได้ละ
ถ้าไม่ติดมือเราอะได้แหละ
เนี่ย เริ่มใกล้ๆละใกล้ละ เอาแป้งนวลอีกนิดนึง แต่แป้งนวลมากแล้วเดี๋ยวมันจะแข็ง
พอแล้ว จะแข็ง
แป้งนวลใส่ที่มือใส่ที่มือแต่เนี่ยหยอดใส่ไปที่มือเนี่ย ซาลาเปาอาจารย์แม่เล็กวรานะคะ เนี่ยถ้ามันติดเราก็เอาเขี่ยมันออก นวดไปจนกว่าที่มันจะ นวด ให้นุ่ม คิดว่าใกล้จะใช้ได้แล้ว นวดให้นุ่ม นวดไป ถ้านวดเนี่ยใช้ ฝ่ามือมันจะเนียนถ้าใช้ไอ้เนี่ย ใช้กดเอาออกกำลัง เนี่ย เดี๋ยวค่อยดูตอนเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้อาจารย์แม่จะชั่งนะคะชั่งก้อนละ30 กรัมนะคะ35 กรัม เอาให้เป๊ะ
เอาเขาไปยุมไหมคะ
30 30 กรัมก้อนเท่านี้นะคะอันนี้ก้อนละ30 กรัมนะคะ
เอาหล่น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 
เราฝาปิด
ใหญ่เลยเหรอ
ก้อนละ30 กรัม นะคะให้ได้30กรัมนะคะ อันนี้ที่อาจารย์แม่นั่นไว้นะเดี๋ยว อาจารย์แม่จะให้ดู อันนี้ต้องปิดผ้าไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะแข็งหมด ว้าย ก็ละ30กรัมนะคะ30กรัม ให้ได้30กรัมนะคะก้อนหนึ่ง นะคะเดี๋ยวคอยชมนะคะ ดูอันนี้อาจารย์แม่ เริ่มที่จะห่อแล้วนะคะ นะคะดูอาจารย์แม่นะคะ อาจารย์แม่ชำนาญแล้วอาจารย์แม่จะ ใช้กิ้งกิ้งเอา ถ้าคนที่มันยังไม่ชำนาญ ข้างๆจะต้องให้ ตรงกลางให้หนาหน่อยนะคะพ่อเผื่อ เนี่ยขอบๆเนี่ย ค่ะ ดูอาจารย์แม่จับนะคะ เสร็จแล้วนะคะเนื้อให้เนียน อาจารย์แม่ใส่ไส้แล้วนะคะ วันนี้อาจารย์แม่จะใส่กุ้งแห้งนะคะ ใส่กุ้งแห้งนะคะ1ตัว ดูวิธีจับของอาจารย์แม่นะคะอาจารย์แม่จะดึงมาก่อนนะคะ ดึงแล้วอาจารย์แม่จะกดเอาไว้นะคะ ดึงเสร็จแล้วอาจารย์แม่ก็เริ่มเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ของอาจารย์แม่จะเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมคะเห็นไหมคะ เสร็จแล้วถ้าเกิดปุ่มจะโชว์ปุ่มก็ได้นะคะ ของอาจารย์แม่เนี่ยเห็นไหม เนี่ยลูกกำลังดี30กรัมแป้ง30กรัมลูกกำลังสวยเห็นจีบของอาจารย์แม่ไหมคะสวยมากอาจารย์แม่ก็จะวางด้วยกระดาษนะคะ กระดาษอย่างดีนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว ต้องปิดนะแห้ง แต่อาจารย์แม่ไม่ชอบโชว์ลวดลายอาจารย์แม่ชอบแบบธรรมดาธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวอาจารย์แม่จะจับให้ดูใหม่นะคะ เดี๋ยวอาจารย์แม่จะจับให้ดูใหม่ อาจารย์แม่ ขึงอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้า เพื่อนๆยังไม่เก่งนะคะ ถ้ายังไม่เก่งก็เนี่ยนะคะขอบให้บางถ้ายังไม่เก่งก็ อาจารย์แม่แนะนำให้วางอย่างนี้นะคะถ้ายังไม่เก่งยังไม่ชำนาญนะคะ อาจารย์แม่แนะให้วางอย่างนี้นะคะ อาจารย์แนะนำให้วางอย่างนี้นะคะแล้วก็กุ้งหนึ่งตัวนะคะเสร็จแล้วก็จับขึ้นมานะคะจับขึ้นมา จับขึ้นมานะคะ จับขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะดูนะคะอาจารย์แม่จะจับจีบให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ ถ้ามันหนานะคะจุกมันหนา ถ้าจุกมันหนาอาจารย์แม่แนะนำให้ตัดนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะได้ ดอกที่สวยงามนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นะคะเห็นไหมคะ อาจารย์แม่จะนวดอีกทีนึงนะคะก่อนจะทำนะคะ อาจารย์แม่ก็ ตรงกลางให้หนาให้ตรงกลางนั้นเนี้ยช่วงนี้นะคะให้หนาไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยว มันจะต้องฟูถ้าเกิดบางมากเดี๋ยวไส้มันเวลานึ่งมันแป้งขึ้นฟูแล้วมันจะทะลักออกมานะคะ อาจารย์แม่จะใส่ ไส้แล้วนะคะ บางคนบอกเอ๊ะทำไมมันเล็กนิดเดียวทำไมใส่ไส้เดี๋ยวอาจารย์แม่จะดึงขึ้นมาอีกค่ะ อาจารย์แม่ก็ใส่กุ้งแห้งนะคะ เสร็จแล้วอาจารย์แม่ก็ดึงขึ้นมา เห็นไหมคะ เนี่ย อาจารย์แม่ดึงขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะอาจารย์แม่ดึงขึ้นมาเสร็จแล้วจะเป็น กีบ เล็กๆนะคะ อาจารย์แม่ก็จะใส่กระดาษ วางไว้ แต่อาจารย์แม่ชอบลูกนวลๆมากกว่านะคะ ดูนะคะ อาจารย์แม่จะจับให้สวยๆอีกรอบหนึ่ง ค่ะดูนะคะ <coughs>
คุยกับใคร คุยกับใครอะ
เพื่อนเขามั้ง นะคะอันนี้ดูอาจารย์แม่นะคะอาจารย์แม่ก็ จับอย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะอาจารย์แม่จะได้ดอกอย่างนี้นะคะ แล้วอาจารย์แม่ก็จะวาง ถ้าเกิดเราไม่ต้องการจีบใช่ไหมคะอาจารย์แม่ก็จะคลึงอีกรอบหนึ่ง คลึงอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วอาจารย์แม่ก็จับอย่างนี้เลย
เนี่ย ไอ้นี่ออกแล้วหวยอ่ะ
ออกแล้วเหรอ
ออกเลขอะไร
เลขท้ายสองตัวออก88
โอ้ย หวยมันก็บอกแล้วอ่ะ
เลขหน้าสามตัว ออก712กับ614เลขท้ายสามตัวออก364กับ 733
นะฮะ นะคะ
เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
อาจารย์แม่ก็ดึงขึ้นมานะคะ
รางวัลที่หนึ่งออก945811
811
รางวัลที่หนึ่งนะ
เวลาจะซื้อไม่ถูกหรอก นะคะ เห็นไหมคะอาจารย์แม่ใส่กุ้งใส่ตอนหลังก็ได้นะคะกุ้งเสร็จแล้วเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเสร็จแล้ว เดี๋ยวอาจารย์แม่จะทำแบบไม่ต้องจับจีบนะคะ ดูนะคะ ของอาจารย์แม่จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้อาจารย์แม่จะไม่จับจีบนะคะ อาจารย์แม่จะทำอย่างนี้เลยค่ะ มีหลายวิธีมากนะคะขนม ซาลาเปามีหลายวิธีทำนะคะ เสร็จแล้วอาจารย์แม่ก็จะวางเห็นไหม เนี่ยค่ะเสร็จแล้วเห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ดูตอนเสร็จแล้วนะคะอ๋อให้ชมอีกลูกหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์แม่จะจีบสวยๆให้อีกลูกหนึ่งนะคะ อ๋อลืมไปว่ากุ้งต้องอยู่ข้างล่าง กุ้งต้องอยู่เดี๋ยวลองดูกุ้งไว้ข้างล่างสิ อาจารย์แม่จะลองเอากุ้งไว้ข้างล่างหนึ่งตัวนะคะ ไส้น้อยไปก็ไม่อร่อยนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ อาจารย์แม่ทำดอก ออกมาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เอาไว้รับประทาน ก็มันโถได้นะคะ มันโถก็ทำได้นะคะ ถ้าใครอยากสนใจสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์แม่ต้องหาอะไรรีบปิด เพราะว่ามันจะแข็ง จะต้องปิดก่อน เดี๋ยวพบกันตอนเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ กำลังนึ่งนะคะ นึ่งอันนั้นเสร็จไปแล้วนะเซตหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ อันนี้กำลังนึ่งต่อค่ะ วางให้ห่าง ถ้าจะให้ดี ถ้าจะให้ชิดกัน อาจารย์แม่วิธี นึ่งอย่างนี้ มันจะได้ติด มันจะได้กระดาษชนกระดาษ มันจะได้ไม่เปลืองที่ นะคะ เดี๋ยวอาจารย์แม่เนี่ยจับไม่ดี ถ้าจับไม่ดีรูปทรงจะเสีย จับให้ดี ทำพวกนี้ต้องปานีตประนอมนะคะ เดี๋ยวอาจารย์แม่ให้ดูตอนเสร็จนะคะ ซาลาเปาอาจารย์แม่ ฟูกำลังน่ารับประทานเลยนะคะ เดี๋ยว ฟูฟ่องเลยนะคะซาลาเปาไส้หมูค่ะ เดี๋ยวพบกันนะคะ เนี่ยฟูวางชิดกันไม่ได้ค่ะติดนะคะ ต้องวางห่างๆนะคะ